วันนี้เรามารีวิว Adidas Adizero SL2 กันครับ ต้องบอกก่อนว่ารองเท้ารุ่นนี้นะครับ SL2 เนี่ยเป็นรองเท้า ถือว่าเป็นรองเท้ารุ่นน้อง เป็นรองเท้าตัวเล็กสุดของตระกูล adizero ของ Adidas เลยนะครับ เป็นตระกูลที่เรียกว่า ขึ้นชื่อเรื่อง performance ของรองเท้าวิ่งอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Takumi Sen หรือว่า Adios หรือว่า Boston อะไรอย่างเงี้ยครับ หรือว่าลามไปจนถึง Adios Pro 4 ที่เพิ่งออกมาได้ไม่นานนี้ครับ ซึ่งรองเท้าคู่นี้ครับ เป็นรองเท้าที่ผมบอกได้เลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแล้วก็เหมาะกับมือใหม่มากๆเลยนะครับ ถามว่าทำไมถึงบอกว่าเหมาะกับ นักวิ่งหน้าใหม่นะครับ เพราะว่า เรื่องแรกเลยครับ ราคาถูกมากๆ มันเปิดตัวมาด้วยราคา 4,500 บาทนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเว็บ Official เองหรือว่าเว็บที่เป็นตัวแทนจำหน่ายเองนะครับ บางคู่เนี่ยราคาไม่ถึง 3,000 แล้ว เหลือ 2,000 กลางๆ 2 2,600 2,700 ประมาณนี้ครับ หรือว่าบางเว็บเนี่ยบางสีบางไซส์เนี่ยเหลือแค่ 2,000 ต้นๆเองนะ 2,200 อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งลองไปหาดูออนไลน์ได้ว่าแบบ มันมีไซส์ไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ จากราคาเท่านี้แล้วเราได้รองเท้าตระกูล Adizero ไปใส่เนี่ยผมรู้สึกว่า มันคุ้มมากๆ เพราะว่า performance ตัวเนี้ยที่จากที่ผมลองใส่ไปแล้วครับ มันไม่ได้น้อยหน้ารุ่นพี่มาเลยนะครับ คือเทคโนโลยีอะไรมันก็แบบสมเหตุสมผลกับราคาเผลอๆเกินราคาจากที่มันลดด้วยซ้ำก็เหมาะกับนักวิ่งหน้าใหม่นะครับ ที่รู้สึกว่าอยากได้รองเท้าดีๆ สักคู่หนึ่งแบบราคาไม่แรง แล้วก็ ใส่แล้วรู้สึกว่าไม่เสียดายตังค์อ่ะ ผมรู้สึกว่าคู่นี้เหมาะเลย นักวิ่งที่วิ่งมาได้ระยะหนึ่งแล้วมีประสบการณ์แล้วมองหารองเท้าถูกๆ สักคู่หนึ่งเอาไว้ใส่สลับหมุนเวียนกับรองเท้าที่ตัวเองมีอยู่แล้วนะครับ รองเท้าตัวนี้ก็เป็นตัวเลือกที่ดีเลย โอเค เรามาดูสเปคกันเลยดีกว่าว่า รองเท้าคู่นี้ให้อะไรมาบ้างนะครับ เริ่มด้วย upper ครับ upper ทำมาจาก Engineer Mesh นะครับ Engineer Mesh ซึ่ง ลองสวมใส่ไปแล้วครับ มันก็ระบายอากาศได้ดีแล้วก็กระชับนะครับ คือมันก็มีความรู้สึกว่า ทนนะ เพราะว่าบางจุดเนี่ยมันอย่างจุดตรงเนี้ยมันเหมือนมันมี 2 ชั้นนะครับ แล้วก็ไล่ไปเป็นชั้นเดียวข้างๆอะไรเงี้ยครับ ตรง heel counter ก็ค่อนข้าง support ได้ดีเลยครับ มันก็จะแข็งๆหน่อยนะครับ ไม่ได้ยุบลงไปนะ กดแล้วไม่ได้ยุบลงไปนะครับ heel counter ตรงนี้ ก็บุนวมมาให้ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ ก็ support ข้อเท้าใส่ไปแล้วเนี่ย นุ่มเลย ถือว่าเป็นรองเท้าที่ใส่สบายคู่หนึ่งเลยครับ ตัวลิ้นรองเท้าก็คล้ายๆกัน ก็จะเป็นแบบหนาหน่อย หนานิดนึงนะครับ สวมใส่สบายไม่บาดนะครับ midsole ครับ midsole นี่เป็นหัวใจหลักของรองเท้าคู่นี้ เพราะว่า จาก SL1 นะครับ มันมีแค่โฟม Lightstrike Pro แค่ด้านหน้าก็จึงหนึ่งใช่ไหมแล้วก็ข้างหลังมันเป็นตัว Lightstrike ธรรมดา แต่รุ่นนี้เนี่ยเขาให้โฟม Lightstrike Pro มาเต็มแผ่นเลย แต่ว่ามันไม่ได้แบบเต็มแผ่นเหมือน Adios หรือว่าเป็น Pro 3 Pro 4 นะ มันก็จะเป็นเต็มแผ่นแต่ว่ามันอยู่ด้านในอะแล้วก็ถูกห่อหุ้มด้วยโฟมด้านนอกก็คือโฟม Lightstrike นั่นเองนะครับ คือมันจะให้ความนุ่มแต่มันไม่ยวบ เพราะว่ามันมีไอโฟม Lightstrike เนี่ย ดามอยู่ด้านนอกเหมือนแบบคอยให้มันอยู่ทรงจากด้านนอกอะไรเงี้ยครับ มันก็จะได้ความรู้สึกของโฟม Lightstrike Pro กับ Lightstrike ในเวลาเดียวกันนะครับ ประมาณนี้ ส่วนพื้นนะครับ รุ่นก่อนๆของ Adidas อาจจะใช้ เป็นพื้น Continental นะครับ แต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยเขา Adidas เนี่ยออกแบบเองนะครับ ไม่ได้ใช้ Continental แล้วเนาะ แล้วก็ดอกยางเนี่ยให้มาค่อนข้างแบบหนา มากๆนะครับ หนาสักประมาณ มิล2มิลเลยมั้งเนี่ย น่าจะให้ความทนทานได้ ดีเลยแหละ ดีเลยแหละ ผมคิดว่านะ คือเป็นรองเท้าที่เหมาะกับการแบบ เอาไปใส่วิ่งได้ทุกวันอะแล้วพังยากนะครับ ผมคิดว่าน่าจะพังยากพอสมควร นะครับ จากวัสดุจากอะไรที่เราเห็นกันภายนอกแล้ว โอเคครับ ทีนี้เรามาพูดถึงเรื่อง performance กันบ้างนะครับ ทีนี้มาดูตอนที่เราวิ่งกันบ้าง ว่าความรู้สึกตอนวิ่งเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ คือด้วยความที่มันมีโฟม Lightstrike Pro ครับ ผมเอาไปวิ่งตั้งแต่ pace แบบช้าๆ จนถึงแบบ pace เร็วขึ้นหน่อยอะไรเงี้ยครับ มันก็ให้ความรู้สึกที่แตกต่างกันในแต่ละ pace เหมือนกันนะ คืออย่างถ้าเราวิ่งช้าๆอย่างเงี้ย เราจะรู้สึกว่า เออมันนุ่มว่ะ มันนุ่มแต่ว่ามันไม่ได้ยวบอ่ะ มันคืนตัว มาได้แต่มันไม่ได้เด้งอะไรแบบขนาดนั้นนะ เพราะว่าไอ้คู่นี้มันไม่ได้มี torsion rod หรือว่าตัว torsion system หรือว่า energy rod ที่แบบรุ่นสูงๆกว่านี้เขาให้มานะครับ มันเป็นโฟมแบบเพียวๆเลย แต่เรารู้สึกได้ถึงความนุ่มของ โฟม Lightstrike Pro เลย มันวิ่งแล้วรู้สึกว่ามันมีแรงส่งประมาณหนึ่ง คือมันเป็นรองเท้าที่ใส่ easy ก็สบาย ใส่วิ่งเร็ว เฮ้ยก็ไม่แย่ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันมีโฟม Lightstrike Pro ข้างในไง มันก็ส่งเสริมการวิ่งเร็วของเราอยู่แล้ว แล้วมันเป็นรองเท้าที่ไม่ได้หนักอะครับ คือถ้าเรากดความเร็วมาหน่อยเนี่ย เฮ้ย มันก็มานะ มันก็มาแต่มันไม่ได้ดีดแบบ aggressive อะไรขนาดนั้นนะแต่ว่า เฮ้ย วิ่งเร็วมันก็ทำได้ดีนะ เออ วิ่ง tempo หรือว่า interval แบบ pace 5ต้นๆอะไรเงี้ย มันก็ทำได้ มันไม่ได้แบบรู้สึกว่ากูเหนื่อยจังเลยที่ จะต้องเค้น pace นี้ออกมาโดยใช้รองเท้าคู่นี้เราว่ามันเป็นรองเท้าที่ กลางๆอ่ะ all around อ่ะ คือกูไปได้หมดอ่ะ กูจะ easy ก็ได้ กูจะ เร็วก็ได้ เออ กูจะ long run ก็ได้ เออ กูทำได้หมด นะ อย่างที่ผมบอกมันเป็นรองเท้าที่ออกแบบมาเพื่อ นักวิ่งหน้าใหม่ที่อยากจะลอง Adizero จริงๆนะครับ คือบางคนเนี่ยเรารู้สึกว่า ไป Adios หรือไป Takumi Sen เนี่ยมันโหดร้ายกับกล้ามเนื้อบางคนมากเกินไปบางคนก็เพิ่งมาเริ่มวิ่งเนาะมันก็รู้สึกว่าใส่พวกนั้นเนี่ยมันแข็งมันกระด้างแล้วก็แบบมันไม่ได้เป็นมิตรกับนักวิ่งหน้าใหม่เท่าไหร่แต่ว่าพอมันเป็นอันนี้เนี่ย ยังได้ความรู้สึกของ Lightside Pro ด้วยนะครับมันก็เลยแบบ เหมาะมากๆกับนักวิ่งมือใหม่ ทีนี้ถามว่าเอาแล้วนักวิ่งที่วิ่งมาแล้วอ่ะใช้ได้ไหมผมมันใช้ได้อยู่แล้วนะครับคือสำหรับคนที่อยากได้รองเท้าแบบไม่แพงมากเอามาไว้สลับสับเปลี่ยนกับรองเท้าที่ตัวเองมีอะไรอย่างเงี้ยครับ เอามาใส่ในวัน Recovery เอามาใส่ในวัน Easy อะไรอย่างเงี้ยทำได้ดีเพราะมันใส่สบายอยู่แล้วมันไม่ได้ทำร้ายเท้าไปมากกว่าเดิมจากหลังจากวันที่ซ้อมหนักอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็คิดว่ารองเท้าคู่นี้เป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับนักวิ่งที่มีประสบการณ์แล้วและอยากได้รองเท้าหมุนเวียนนะครับทีนี้มาดูสิ่งที่ผมไม่ชอบเลยสิ่งที่ผมไม่ชอบมีอยู่2อย่างเท่านั้นนะครับในรองเท้าคู่นี้นะครับ ข้อแรกคือเชือกครับ เชือกมันสั้นมากๆคือแบบ มัดแล้วเนี่ยมันเหลือแบบเหลือติ่งแค่นี้เองอะนิดเดียวเองเกือบจะสุดแล้วอะถ้าเราใส่ยิ่งใส่ runner's loop แบบนี้ไปด้วยนะครับมันแบบมันเหลือสั้นมากๆเลยแล้วมันบางทีมันมัด2ทบไม่ได้มันก็เลยแบบรู้สึกว่า กลัวเชือกจะหลุดซึ่งบางทีมันก็หลุดนะมันก็มีความลื่นๆอยู่ในเชือกของมันอะไรเงี้ยแต่ถ้าใครมีปัญหาก็ เปลี่ยนเชือกก็ได้อีกอย่างหนึ่งที่ไม่ชอบครับนั่นก็คือ ตอนที่ใส่ไปเนี่ยมันมีเหมือนมี support ตรงเนี้ย นิดนึงมันดันอุ้งเท้ามา คือ ผมไม่รู้ว่ามันดันด้วยตัวรองเท้ามันเองหรือเปล่าหรือว่ามันดันเพราะว่าเขาตั้งใจใส่มาให้มันแบบ support อะไรเงี้ยผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าเพราะว่าในเว็บมันก็บอกว่าเป็นรองเท้าสำหรับคนเท้าธรรมดาไม่ได้เท้าล้มอะไรเงี้ย แต่ทีเนี้ยพอเราเท้าธรรมดาแล้วเราไปใส่อะ มันเลยรู้สึกว่ามันดันมานิดนึง มันดันมานิดนึงมันก็เลยรู้สึกรำคาญหน่อยๆในการใส่ครั้งแรกนะครับแต่ว่าพอใส่ไปสักพักนึงสักแบบ20โลอย่างเงี้ยก็เหมือนชินกับมันละหรือว่ามันแบบมันถูกกดลงก็ไม่รู้นะไม่ค่อยรู้สึกกับมันแล้วไม่ได้จากตอนแรกมันจะรู้สึกแบบรู้สึกตลอดเวลาว่ามันเคืองเท้าเคืองอุ้งเท้าจังเลยอะไรเงี้ยมันแค่รู้สึกนิดหน่อยตอนใส่แต่ว่าพอตอนวิ่งก็จะ ไม่รู้สึกว่ามันดันเท้าเท่าไหร่แล้ว แต่ว่าถ้าเกิดใครแบบเซนซิทีฟอะไรเรื่องนี้ก็ลองไปใส่ดูก่อนได้นะครับสรุปสั้นๆเลยสำหรับรองเท้าคู่นี้นะครับ ใครอยากได้ รองเท้า Adidas ตระกูล Adizero ที่ราคาไม่แพงนะครับ สวมใส่ได้ทุกวัน ไม่ว่าจะเป็นนักวิ่งหน้าเก่าหน้าใหม่นะครับ ใส่ได้หมดนะครับ แล้วก็เป็นมิตรต่อเท้าที่สำคัญเป็นมิตรกับกระเป๋าตังค์ของเราด้วยนะครับ เอาไปสลับกับรองเท้าที่เรามีก็ได้ หรือว่านักวิ่งหน้าใหม่ที่อยากได้รองเท้าสักคู่หนึ่ง ที่ใส่ได้หมด ไม่ว่าจะเป็นวิ่งยาววิ่งสั้นวิ่งเร็ว ผมว่ารองเท้าคู่นี้นะ เป็นช้อยที่ดีเลยสำหรับนักวิ่งหน้าใหม่อย่างคุณนะครับ โอเค ประมาณนี้ที่สำคัญ หน้าตามันดูดีนะครับ หน้าตามันคือแบบ อย่างกับโปรอ่ะ เหมือนกูใส่วิ่งในสนามนี่ก็นึกว่าใส่โปร4นะ แต่ว่าไม่ใช่ใส่ SL ถือว่าผ่านครับ performance อาจจะไม่ได้โดดเด้งอะไร แต่ว่าคุ้มจริงๆ